สวัสดีนักเรียนป .สี่ นะคะ ช่วงนี้เราปิดนะคะ ปิด เรียนเป็นการชั่วคราว นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด แต่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่บ้าน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าการเรียนรู้ของเราจะหยุดนะคะ เราไม่ได้อยู่บ้านกันเฉยๆนะคะ ตอนนี้เรา ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะคะ โดยการเรียนนะคะผ่านออนไลน์ นะคะ ซึ่ง ซึ่งเราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ในช่วงก่อนเปิดเทอมเนาะ ช่วงนี้ก็เหมือนกันค่ะนะคะ หนูหนีครูโมไม่พ้นหรอก บอกไว้เลยนะ ในเมื่อครูขยันที่จะสอน หนูก็มีหน้าที่ที่จะขยันที่จะเรียน หรือต่อให้ไม่ขยันยังไงเสีย นะคะ งานครูก็ต้องส่งอยู่ดี นะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะ มาเรียนกันนะคะ ในเรื่องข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 องครูให้ดูให้เดา ด้านหลังของคุณครูเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า นะคะ เป็นโลกนะคะ เป็น เป็นแสงไฟ เป็นอวกาศนะคะ เนื้อหาของเรานะคะ ที่จะเรียนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอวกาศนะคะ เป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ไม่ได้แปลว่าพอมันไกลแล้วเราจะไม่เรียน นะ เผื่อบางคนเนี่ยอาจจะ ได้เป็นนักบินอวกาศ นะคะ หรือเป็นคนสร้างจรวดก็ไม่รู้ อย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองนะคะ เรามีหน้าที่เรียนรู้ นะคะ สิ่งต่างๆให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะเลือกสายงานหรือสิ่งที่เราที่ชอบในอนาคตได้นะคะ เราเลยจะต้องเรียนเยอะหน่อยเพื่อให้รับรู้ในสิ่งที่เราต้องการ อ่ะ เข้าเรื่องแล้ว เดี๋ยวนะครูโมเปิดอันนี้แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ Learn at home นะคะ Online Teaching by ครูโม again อีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วหนีครูโมไม่พ้นสักทีน่ะ เป็นปกติค่ะ ยังไงหนูก็หนีครูไม่พ้นนะคะ อย่างเดียวคือต้องทำใจยอมรับมันนะ ยอมรับครูนี่แหละ อ่ะ ข้อตกลงเบื้องต้นเหมือนเดิมค่ะ ส่งงานใต้คอมเมนต์นะคะ โพสต์ภาพชิ้นงานที่ทำเสร็จแล้ว นะคะ ของเจ้าของชิ้นงานมาให้คุณครูด้วยนะ จะได้รู้ว่าใครเป็นใครคือจะได้เช็คชื่อถูกนะคะ อ่ะ มีข้อสงสัยเหมือนเดิม ถามในกลุ่มได้เลย หรือถามส่วนตัวโดยตรงที่ Facebook นะคะ แตงเมตังโม หรือเบอร์โทรศัพท์โชว์ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องของระบบสุริยะนะคะ Solar System ตามรูปเนี่ย บางคนแอบเปิดแบบฝึกหัดรอแล้วเฮ้ยรูปนี้เลย หนูโพสหน้านี้ไว้แล้วหนูเขียนส่งครูจบ อ่า ชีวิตเราไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะ ครูจะไม่ปล่อยให้หนูสบายได้ขนาดนั้นนะคะ หนูจะตอบได้แค่บางข้อ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นยังไงเสียก็ต้องมาเรียนกับคุณครูอยู่ดี นะอ่ะ ทีนี้ พอเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอวกาศค่ะ หรือระบบสุริยะนะคะ มันจะมีคำอยู่สามคำที่หนูจะต้อง เข้าใจมันครูจะไม่ใช้คำว่าจำนะคะ แต่ว่าพอเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะจำไปได้เอง นะคำคำแรกค่ะ เอกภพหรือ universe นะคะ ถ้าใครดูหนังสไตล์ฮีโร่เนี่ยจะเจอคำนี้บ่อย universe universe นะคะ อ่ะ อย่างนี้ เอกภพหรือ universe นะคะ มีคนนิยามนะคะ ว่ามันคืออะไรเนี่ย ครูไปหามานะคะ จากหลายๆเว็บไซต์ แต่ว่าครูดึงเอามาจากสองเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าเอกภพเป็นที่ว่างที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลจนไม่สามารถกำหนดขอบเขตได้ ประกอบไปด้วยหลายๆกลุ่มดาว อีกที่มาหนึ่งเขาบอกว่าเอกภพเนี่ยเป็นห้วงอวกาศที่เต็มไปด้วยดวงดาวจำนวนมหาศาล นะคะ พอครูอ่านไปอ่านมาเนี่ยครูอ่านจากหลายๆเว็บแล้วครูเลยสรุปเป็นเวอร์ชันของคุณครูเองนะคะ ว่าเอกภพเนี่ยมันคือที่ว่างที่ไม่สิ้นสุด แล้วก็มีดาว ที่ว่างที่ไม่สิ้นสุดและมีดาว ยกตัวอย่างง่ายๆครูจะยกตัวอย่างเอกภพคือสิ่งนี้ หน้าจอครูไม่ได้ดับ นะคะ แต่นี่คือเอกภพของเราค่ะ เป็นที่ว่าง หนูมองสภาพเหมือนเป็น ผ้าใบก็ได้ ผ้าใบสีดำขนาดใหญ่ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ใหญ่เป็น infinity เป็นอนันต์นะคะ มีแต่สีดำพรึดเต็มไปหมดเลย นี่คือเอกภพของเรา นะคะ พื้นที่มันมืดตึบ ไม่มีจุดสิ้นสุด ไม่มีขอบ นะคะ ถัดมาดูไว้ก่อนนะ เมื่อกี้คือเอกภพนะคะ ถัดมากาแล็กซี่ กาแล็กซี่เขาบอกว่ากาแล็กซี่ประกอบไปด้วยดวงดาวมากมายหลากหลายร้อยล้านดวงนะคะ ทั้งดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ฝุ่นแล้วก็เนบิวลา อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่ากาแล็กซี่มันคือระบบกว้างใหญ่ไพศาลประกอบไปด้วยดาวฤกษ์กระจุกดาวฤกษ์ฝุ่นท้องฟ้าเนบิวลาแล้วก็ที่ว่างอยู่รวมกัน ครูค่ะมันคืออะไร ครูจะบอกว่านะคะ สำหรับครูแล้วกาแล็กซี่คือกลุ่มของดวงดาวที่อยู่รวมกัน จบ ครูหนูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ งั้นดูตรงนี้นะคะ เรากำลังจะค่อยๆสร้างจักรวาลนะคะ สร้างจักรวาล นะ ให้เห็นกัน อ่ะ งั้นดูนี่ก่อน อึ๊บ อันนี้คืออะไรนะคะ เอกภพหรือ universe นะคะ คือพื้นที่ มืดตึบเลย สีดำมืดตึบนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดของเรา ทีนี้ ในเจ้าตัวเอกภพเนี่ย เขาก็จะประกอบไปด้วยดวงดาวเยอะแยะมากมายเลยลูก อ่า ดูดีขึ้นมาทันทีนะคะ พอมีดวงดาวกลุ่มของดวงดาวเขามาอยู่ใกล้กันหรือรวมกันเนี่ย ไอ้เจ้าดวงดาวที่อยู่เป็นกระจุกรวมกันเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ากาแล็กซี่ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเอกภพกับกาแล็กซี่อะไรใหญ่กว่ากัน เอกภพ นะคะ เพราะเอกภพไม่มีที่สิ้นสุด พอมีเอกภพจึงมีดวงดาวหรือกาแล็กซี่ถือกำเนิดขึ้นมานะคะ อ่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่ากาแล็กซี่ประกอบไปด้วยหนึ่งดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง สร้างแสงสว่างได้ด้วยตัวเองนะคะ ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์คือดาวที่ไม่สามารถสร้างแสงสว่างได้ด้วยตนเอง นะคะ มีอะไรอีกนะ มีฝุ่นอวกาศนะคะ ฝุ่นอวกาศเกิดจากการระเบิดของกลุ่มดาวฤกษ์หรือการชนกันของดวงดาวนะคะ แล้วกลายเป็นสะเก็ดละอองเล็กๆนะคะ ที่มันสามารถดึงดูดกันเองเลยกลายเป็นกระจุกกระจุก อยู่ภายในอวกาศ อีกอันนึงคือเนบิวลานะคะ เนบิวลากับฝุ่นอวกาศค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าเนบิวลาเนี่ยเป็นกลุ่มของแก๊สนะคะ ที่มันมีพลังงานในตัวเอง มันจึงมีแสง นะคะ มีสีให้เราเห็น นะ ฝุ่นอวกาศกับเนบิวลาค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ฝุ่นเนี่ยมันเกิดจากการระเบิดของกลุ่มดาว แต่เนบิวลาคือการรวมตัวกันของกระจุกกลุ่มแก๊สนะคะ แล้วก็มีที่ว่าง ที่ว่างในตรงเนี้ย อาจจะเป็นส่วนที่ดวงดาวพอมันไม่ได้ติดกันนะเนาะ มันก็จะเป็นสเปซ เป็นที่ว่างของตัวเอกภพ นะคะ ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเขาเรียกว่ากาแล็กซี่ นะคะ จริงๆแล้วค่ะ กาแล็กซี่ของเรานะคะ ในเอกภพเนี้ย หรือในพื้นที่ว่างพื้นที่ผ้าใบของเราค่ะ มันมีเยอะแยะมากมายเลยลูก ตรงเนี้ยหนูเห็นไหมนะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้นะ แป๊บหนึ่ง อืม เนี่ยลูก ตรงเนี้ยก็กาแล็กซี่ ตรงนี้ก็กาแล็กซี่ ตรงนี้ก็กาแล็กซี่ กาแล็กซี่ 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 กาแล็กซี่เยอะแยะหมดเลย นะคะ แสดงว่าไอ้เจ้าผืนผ้าใบเอกภพเราเนี่ย มันใหญ่โตอลังการมากเลยค่ะ จนกระทั่งไอ้เจ้าตัวกระจุกดาวของกาแล็กซี่เนี่ย มีได้หลายกลุ่มหลายก้อนมากเลย นะคะ นี่กาแล็กซี่ กาแล็กซี่ กาแล็กซี่เต็มไปหมดเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเอกภพใหญ่เป็นอันดับที่หนึ่ง เพราะมันไม่สิ้นสุด กาแล็กซี่เป็นอันดับที่สองนะคะ คือมันเป็นกลุ่มของกระจุกดาวที่รวมกันเยอะๆมหาศาล นะ ถัดมา เดี๋ยวนะคะ อืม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  โอเคถัดไปแป๊บนึงนะ อ่ะ นักเรียนจ๋ากาแล็กซี่ของเรานะคะ หน้าคุณครูน่าจะบังไปแล้ว เลื่อนได้ไหมนะ เลื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ กาแล็กซี่ของเรานะคะ ชื่อว่าทางช้างเผือก ทออางอทาง ชออางอช้างไม้โทช้าง พอเอือกอเผือก นะคะ นี่รูปนี้คือรูปของกาแล็กซี่ที่เราอยู่ นะคะ อ่ะครูอันนี้เป็นภาพด้านข้าง อ่ะภาพด้านบนเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นรูปทรงคล้ายๆกับกังหันนะคะ จริงๆแล้วกาแล็กซี่ภาพเยอะแยะที่ครูให้ดูเมื่อกี้ค่ะ ที่ว่าตรงนี้มีกาแล็กซี่จุกจิกจุกจิกเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งกาแล็กซี่จริงๆแล้วค่ะ มันมีหลายรูปแบบ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอยู่กันเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ากาแล็กซี่แบบกังหันนะคะ เพราะรูปทรงเขาเหมือนกับกังหัน เนี่ย เหมือนกับอ่านึกถึงกังหันลมอะค่ะ เนี่ยรูปทรงเขาเหมือนกังหันลมนะคะ เลยตั้งชื่อว่ากาแล็กซี่แบบกังหัน นะคะ จริงๆแล้วมีกาแล็กซี่อย่างอื่นอีกนะ อืม อ่า อันนี้เป็นกาแล็กซี่แบบก้นหอยค่ะ เหมือนลายหอยอะนึกถึงหอยหอยทากอะค่ะ เทอร์โบอะอ่า ใครเคยดูการ์ตูนนึกถึงเทอร์โบออก ใช่ไหม เขาจะเหมือนก้นหอยเนาะ เป็นเขาเรียกว่ากาแล็กซี่แบบลายก้นหอยนะคะ อันนี้กาแล็กซี่แบบไร้รูปร่าง นะ แล้วก็อันนี้เป็นกาแล็กซี่แบบวงรี นะคะ ถัดมา ระบบสุริยะคืออะไร เมื่อกี้เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเอกภพหรือ universe ก็คือผืนผ้าใบสีดำที่ไม่สิ้นสุด ในผืนผ้าใบสีดำนะคะ ก็จะมีกลุ่มของดวงดาวหรือกาแล็กซี่ที่กระจุกกระจุกอยู่รวมกัน ทีนี้ในหนึ่งกาแล็กซี่ค่ะ เขาจะข้างในกาแล็กซี่นั้นนะ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าระบบสุริยะอยู่ในกาแล็กซี่นั้นๆนะคะ ระบบสุริยะคือส่วนหนึ่งของกาแล็กซี่ที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหางอุกกาบาตโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ อีกที่มาหนึ่งเขาบอกว่า ระบบสุริยะหรือ Solar System นะคะ คือระบบดาวที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์เป็นโคจรบริวารโดยรอบ สำหรับครูโมแล้วครูโมจะบอกว่าระบบสุริยะคือกลุ่มของดาวเหมือนกันค่ะ ที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลาง อืม ทีนี้เรามาดูกัน บอกคุณครูคะดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ที่หนูดูภาพเมื่อกี้ มันก็ดาวเหมือนกัน มันต่างกันยังไงคะ อันนี้คือสิ่งที่หนูจะต้องรู้นะคะ ดาวฤกษ์ค่ะ ชื่อของเราคือ star star ดวงดาวนั่นแหละลูกนะคะ ดาวฤกษ์คือสิ่งที่จะต้องมีแสงสว่างได้ด้วยตนเองนะคะ เขามีการสร้างพลังงานในตัวเอง ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแก๊ส เป็นกลุ่มของแก๊สที่สามารถเผาไหม้แล้วก็สร้างเป็นพลังงานได้นะคะ ดาวฤกษ์มีแสงสว่างในตนเองนะคะแสงไม่คงที่คือเขาจะกระพริบบนท้องฟ้าเพราะฉะนั้นเวลาเงยหน้ามองไปบนท้องฟ้านะคะถ้าไม่นับเครื่องบินนะมันจะมีดวงดาวที่อยู่นิ่งอยู่กับที่อะลูกแล้วเขาก็จะกระพริบกระพริบกระพริบอันนั้นคือดาวฤกษ์เขาสร้างแสงด้วยตัวเองได้ นะคะ และส่วนใหญ่แล้วดาวฤกษ์เขาจะมีสีขาวหรือสีเหลืองนวล นะคะถัดมาดาวเคราะห์ดาวเคราะห์คืออะไร ดาวเคราะห์ภาษาอังกฤษคือ planet นะคะ ไม่มีแสงสว่างในตนเองอ้าวคุณครูแต่ดาวบนท้องฟ้าหนูเห็นมีแสงนะ อ่ะถ้าดาวไหนที่เป็นดาวเคราะห์ค่ะเขาไม่สามารถสร้างแสงได้ด้วยตนเองสร้างพลังงานได้ด้วยตนเองไม่ได้แต่เขาจะอาศัยแสงจากกลุ่มดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะมาสะท้อนให้มองเห็นตัวเขาได้ นะคะแสงของเขาจึงคงที่เพราะเขาไม่ได้สร้างพลังงานมาเองไงเขาขอยืมคนอื่นมาเพราะฉะนั้นแสงเขาจะอยู่นิ่งๆนะคะคงที่ไม่กระพริบเลยนะคะแล้วก็มีสีแตกต่างกันเช่นบางคนอาจจะเคยเห็นดาวสีแดงสีส้มสีชมพูสีฟ้า แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าตัวดาวเคราะห์ของเขาอะค่ะมีสีแตกต่างกันเดี๋ยวเราไปดูนะคะเอ๊ะดาวเคราะห์เป็นยังไงอะครูนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะ แต่สรุปก่อน เราเรียนกันทั้งหมดห้าคำนะคะห้าคำคำแรกคือเอกภพเป็นผืนผ้าใบสีดำๆที่ไม่สิ้นสุดนะคะถัดมาคือกาแล็กซี่คือกลุ่มของดวงดาวจำนวนมากที่กระจุกรวมกันอยู่บนเอกภพ นะคะถัดมาในกาแล็กซี่นั้นก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ระบบสุริยะระบบสุริยะคือ ระบบดวงดาวที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางนะคะดาวฤกษ์ขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลาง ดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตนเองนะคะแสงไม่คงที่คือมันกระพริบได้แล้วก็มีสีขาวหรือสีเหลืองนวลในขณะที่ดาวเคราะห์คือไม่มีแสงสว่างในตนเอง นะคะแสงคงที่แล้วก็มีสีแตกต่างกันนะจ๊ะ อ่ะทีนี้ มาว่ากันด้วยเรื่องของระบบสุริยะของเรานะจ๊ะ ระบบสุริยะของเราค่ะ มีดาวฤกษ์เมื่อกี้ครูทวนนะระบบสุริยะคือสิ่งที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็โดนโคจรด้วยกลุ่มของดาวเคราะห์เป็นบริวารนะดาวฤกษ์ในที่นี้นะคะเราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะดวงดาวที่เป็นพลังงานหลักให้แก่โลกให้กับโลกเรานะคะให้แสงสว่างแก่โลกเราก็คือดวงอาทิตย์ นะคะดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ชนิดหนึ่งนะคะมีแสงสว่างในตนเอง นะคะ แต่ว่าเป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ใหญ่เบิ่มนะคะใหญ่มากพอที่จะ ส่งความร้อนมาหาโลกเราได้นะคะ ดาวถัดมาที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดค่ะ ดวงเล็กจิ๋วที่สุดนะคะ เอางี้ก่อน ดวงอาทิตย์ของเรามีดาวเคราะห์เป็นบริวารหรือเป็นเป็นสิ่งที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ มีดาวเคราะห์เป็นบริวารทั้งหมดแปดดวงนะคะ ในบรรดาแปดดวงเนี้ย ดาวพุธเป็นน้องเล็กจิ๋วที่สุดนะคะ ใบเล็กมากนะคะ เล็กที่สุดแล้วคือดาวพุธ แล้วก็อยู่ใกล้กับพระอาทิตย์มากที่สุดนะคะ ถัดมาเป็นดาวศุกร์ นะคะ ดาวศุกร์แล้วก็โลกนะคะ ดาวอังคารเล็กเป็นอันดับที่สองนะคะ รองจากดาวพุธ ดาวพุธเล็กสุด เล็กถัดมาคือดาวอังคารนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ เสาร์ ยูเรนัส แล้วก็เนปจูน เอาใหม่ ทบทวนใหม่ เรียงดวงดาวใหม่นะคะ ดวงดาว ดาวดวงแรกที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์คือดาวพุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส เนปจูน นะคะ อันนี้ฝากหน่อยหนูควรจะต้องจำให้ได้นะคะ ฝากไปท่องนิดหนึ่ง ทีนี้นักเรียนพอเรามาแบ่งดาวเคราะห์เนี่ยเขาก็จะมีชนชั้นเล็กๆอยู่นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราใช้โลกเป็นตัวแบ่งศูนย์กลางนะคะ เราจะพบว่าดวงดาวที่อยู่ก่อนโลกนะคะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ก่อนโลกเนี่ย คือดาวพุธ ดาวศุกร์เนี่ย เขาเรียกว่ากลุ่มของดาวเคราะห์วงในนะคะ มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกนะคะ เรียกว่าดาวเคราะห์วงใน ส่วนดวงดาวที่อยู่ หลังข้างหลังโลกนะคะ เขาเรียกว่าดาวเคราะห์วงนอก นะคะ เดี๋ยวครูเขียนย้ำอีกทีหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าวงในนะคะ ลายมือ วงโนไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะลูก ลบหน่อย ลบหน่อย ดาวเคราะห์วงใน อืม นอไอในนะคะ ส่วนดาวที่อยู่ด้านหลังโลก คือมันห่างดวงอาทิตย์มากกว่าโลกเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าวงนอกนะคะ วงนอก มันลายมือมันจะปวดใจนิดนึงลูก ครูใช้เมาส์หนูเขียนนะคะ เมาส์หนูเลยอะ เมาส์หนูของคอมพิวเตอร์ค่ะ มันเลยลายมือไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ อ่ะ โอเค ทีนี้ ได้แล้วนะ พุธศุกร์โลกนะคะ เป็นกลุ่มของดาวเคราะห์วงใน อังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูน เป็นกลุ่มของดาวเคราะห์วงนอกนะคะ ถัดมา บางคนเนี่ยครูรู้แล้วบางคนก็จะแบบเฮ้ยหนูได้แล้วนี่ไงคำตอบของคุณครูครูเพิ่งเฉลยเมื่อกี้ถูกจ้า นะคะงั้นเรามา ทดสอบอีกทีหนึ่งนะคะว่าเข้าใจแล้วหรือยังจำได้แล้วหรือยังนะคะอ่ะตัวนี้เป็นดาวพุธนะคะขออนุญาตไม่เขียนนะคะมันเขียนยากเหลือเกิน ตัวนี้เป็นดาวศุกร์นะคะพุธศุกร์ โลกนะคะอังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัสอีกอันนึงรูปมันไม่พอนะคะครูจะสมมุติว่าเนปจูนอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะคะ โอเคนักเรียนทีนี้นะคะอีกนิดนึงดาวเคราะห์วงในคือถ้าเราใช้โลกเป็นศูนย์กลางนะคะในการแบ่งเราจะแบ่งโซนได้เป็นดาวเคราะห์กลุ่มที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์มากกว่าโลกกับดาวเคราะห์กลุ่มที่อยู่ไกลจากพระอาทิตย์มากกว่าโลก ทันไหมกลุ่มที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากกว่าโลกเขาเรียกว่าวงในนะคะวงใน ส่วนกลุ่มที่อยู่ห่างจากพระอาทิตย์มากกว่าโลกเขาเรียกว่าวงนอกนะคะ วงนอกนอกนอกเขียนยากเหลือเกินอ่ะโอเค ถัดมาบางคนแอบก้มดูแบบฝึกหัดแล้วคุณครูมันมีอีกสองข้อนะที่หนูยังไม่รู้ถูกต้องค่ะ งั้นเรามาดูก่อนมันคืออันนี้ใช่ไหมมันคืออันนี้นี่บางคนจะมองแล้วนี่ครูขามันอยู่ตรงนี้ค่ะมันอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสค่ะมันเป็นก้อนหินอะไรก็ไม่รู้กับอีกอันนึงเป็นรูปดาวตกอ้าว เอาใหม่สมมุติว่าไม่ใช่ดาวตกสมมุติว่าครูยังไม่ได้บอกนะคะสมมุติว่าครูยังไม่ได้บอก อ่ะครูขาสองอันนี้มันคืออะไรคะนั่นคือสาเหตุที่เราจะต้องเรียนกันต่อนะจ๊ะ อ่ะ ถัดมานักเรียนจริงๆแล้วค่ะในระบบสุริยะของเรามันไม่ได้มีแค่ดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์ กับไม่ได้มีแค่ดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารทั้งแปดดวงของดวงอาทิตย์นะคะมันมีนะคะส่วนประกอบต่างๆของอวกาศอยู่ในนี้ด้วยนะคะหนึ่งในนั้นคือสิ่งที่เรียกว่าดาวเคราะห์น้อยนะคะดาวเคราะห์น้อยคือก้อนหิน นะคะขนาดเล็ก ซึ่ง อยู่รวมตัวกันเป็นจำนวนมากก้อนหินตรงนี้อาจจะเกิดจากการระเบิดของดวงดาวการชนกันของดวงดาวก็ได้ทำให้มันหลุดออกมานะคะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมันดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะลอยลอยเป็นแพเลยนะคะอยู่ในอวกาศ นะส่วนใหญ่แล้วค่ะพอมันมาลอยเป็นแพอยู่ในอวกาศแล้วเนี่ยมันจะมีวงโคจรของตัวมันเองซึ่งจะอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะคะ เรียกว่าแถบดาวเคราะห์น้อยบอกคำตอบไปแล้วนะ อีกรอบไหมจ๊ะอีกรอบนะคะนี่ครูหาไม่หรอกที่อ่ะครูหานี่อยู่ครูหาเลเซอร์เล็กๆให้หนูอยู่ ดาวเคราะห์น้อยนะคะ คือก้อนหินขนาดเล็กซึ่งรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์คล้ายๆกับดาวเคราะห์แต่ว่ามันเล็กเกินกว่าที่จะเป็นดาวเคราะห์นะคะ ไอ้เจ้าแพของตัวดาวเคราะห์น้อยพวกนี้ค่ะ มันจะอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีนะคะ เขาจึงเรียกมันว่าแถบดาวเคราะห์น้อยนะ เดี๋ยวนะครูน่ะพยายามจะหาตัวที่มันเป็นไฮไลท์ให้หนู ต้องคลิกตรงไหนนะ อืม ไม่เป็นไร อันนี้นะ เขาจะโคจรอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีนะคะ ถัดไป ถัดมาค่ะ สะเก็ดดาวนะคะ สะเก็ดดาวเป็นหินอวกาศอีกแล้วนะคะ เป็นหินอวกาศที่ไม่มีหาง หางหมายถึงประกายไฟยาวๆอะค่ะ คล้ายๆกับหนูนึกถึงดาวดาวตกก็ได้ ดาวตกเขาก็จะมีเป็นเส้นประกายไฟใช่ไหมคะ เหมือนเนี่ย เหมือนเหมือน อืม เหมือนไอ้ตัวข้างหลังอย่างเงี้ยเนี่ย อันเนี้ยเขาเป็นหางเขาเรียกว่าหาง ส่วนตรงเนี้ยมันเป็นหัวใช่ไหม เพียงแต่ว่าเจ้าตัวสะเก็ดดาวค่ะ เป็นหินอวกาศที่เขาไม่มีหางนะคะ เป็นหินโล้นๆเลย แล้วเขาแค่พุ่งผ่านผ่านโลกไม่ได้ตกเข้ามาสู่ชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ เขาจึงเรียกว่าสะเก็ดดาว เอาใหม่นะ สะเก็ดดาวคือหิน คือหินอวกาศที่มันไม่ มัน มันพุ่งลงมาค่ะ มันพุ่งลงมาจะหาโลก เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ตกเข้ามาหาโลกนะคะ มันพุ่งผ่านไปเลย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสะเก็ดดาวนะคะ มีขนาดเล็กกว่า สิบ เมตร สิบ เมตรก็ใหญ่แล้วนะ เอาจริงๆ แต่ถ้าเกิดมันเล็กกว่า สิบ เมตรเนี่ย เราจะเรียกมันว่าสะเก็ดดาวนะคะ แต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันใหญ่กว่า ใหญ่กว่า สิบ เมตร อันนี้เขาจะเรียกว่าดาว ดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์แคระ แล้วแต่ประเภทไป ฟังไม่ทันไม่เป็นไร กรอกลับไปฟังใหม่ หรือถ้ายังไม่ฟัง ฟังไม่เข้าใจอีกในหนังสือมีนะคะ หรือถ้าไม่เข้าใจอีกครูขาหนูหมดหวังแล้ว รอเปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้อีกหนึ่งที ถ้าสถานการณ์ยังดีขึ้นและเรายังได้เปิดอยู่นะคะ ทำไมครูโมพูดเป็นลางล่ะ อ่ะ ถัดมา อุกกาบาตนะคะ อุกกาบาตคือหินอวกาศตัวเมื่อกี้นี่แหละลูก มันคือสะเก็ดดาว แต่สะเก็ดดาวเนี่ยมันไม่ได้พุ่งเข้ามาหาโลกใช่ไหม แต่อุกกาบาตค่ะ คือหินตัวเดียวกันเลย ถ้ามันพุ่งเข้ามาหาโลก ตึมกระทบกับบนโลกนะคะ ทำให้โลกกลายเป็นหลุมอะไรเงี้ย หินที่หลงเหลืออยู่เขาจะเรียกว่าอุกกาบาต ทันไหม เพราะฉะนั้นอุกกาบาตกับสะเก็ดดาวคือตัวเดียวกัน ถ้ามันไม่ได้วิ่งเข้ามาหาโลก เขาจะเรียกว่าสะเก็ดดาว แต่ถ้ามันตึงเข้ามาชนโลกเนี่ย เขาเรียกว่าอุกกาบาต โอเคนะคะ ทีนี้อีกคำหนึ่งค่ะ ดาวตก ดาวตกคือหินที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก ไอ้เจ้าสามตัวนี้คืออันเดียวกันสะเก็ดดาวอุกกาบาตกับดาวตกเนี่ยคือตัวเดียวกัน ทีนี้ดาวตกเนี่ยมันคือสะเก็ดดาวที่พอมันพุ่งเข้ามาใช่ไหมคะ พุ่งเข้ามา แล้วมันกำลังจะผ่านชั้นบรรยากาศโลก เกิดการเสียดสีทำให้มีไฟหรือลุกไหม้ ระหว่างที่อยู่บนอากาศของโลกอะค่ะ อันนั้นเขาจะเรียกว่าดาวตก นะคะ ทีนี้ พอมันตึง พอดาวตกเนี่ยมันตกมาตึ้ง ตึ้งกับชนกับพื้นโลกแล้วเนี่ยมันจึงกลายเป็นอุกกาบาตถ้ามันยังมีเศษหินหลงเหลือทันครูไหม ครูถึงได้บอกว่าสามตัวนี้คืออันเดียวกันสะเก็ดดาวคือหินที่ไม่ได้พุ่งเข้าหาโลก แต่ถ้ามันพุ่งเข้าหาโลกระหว่างที่มันพุ่งเกิดประกายไฟนะคะ เราจะเรียกมันว่าดาวตก แล้วถ้าพอมันตกลงมาถึงพื้นโลกกระทบกับพื้นโลกแล้วเนี่ย และประกายไฟมันหายไปเย็นลงกลายเป็นหินเฉยๆ เราจะเรียกมันว่าอุกกาบาต นะคะ ทีนี้ฝนดาวตก ก็คือเศษหินที่มันพุ่งเข้ามาสู่ชั้นบรรยากาศ ของโลก นะคะ แล้วเกิดการลุกไหม้จำนวนเยอะๆ เขาเรียกว่าฝนดาวตกนะคะ แต่ว่ามันจะถูกเผาไหม้จนกลายเป็นสะเก็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ จะไม่หลงเหลืออุกกาบาตเลยนะคะ สุดท้ายค่ะดาวหาง ดาวหางตัวนี้นะคะ เป็นดาวหางที่ ประกอบไปด้วยเศษน้ำแข็งสกปรก นะคะ แกนกลางเป็นหินหรือเหล็ก แต่ว่ารอบนอกของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มของน้ำแข็งนะคะ เจ้าดาวหางเนี่ยค่ะ มันอยู่ในอวกาศนะคะ ไม่ไม่ไม่พุ่งเข้ามาหาโลกนะ มันอยู่ในอวกาศ ทีนี้พอเขาระหว่างที่พุ่งไปในอวกาศค่ะ ถ้าเขาเจอความร้อนจากพระอาทิตย์ เจ้าตัวน้ำแข็งที่เคลือบอยู่ข้างนอกค่ะ เขาจะค่อยๆระเหิดหายไปนะคะ กลายเป็นกลายเป็นแสงพุ่งแบบนี้เป็นหางของเขานะคะ เรียกว่าดาวหางนะคะ ไม่ตกเข้ามาหาโลกนะคะ แต่ว่าพุ่งผ่านโลกไป แล้วเจอความร้อนของพระอาทิตย์จึงกลายเป็นหางให้เราเห็นเฉยๆนะคะ โอเค เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้หนูว่าครูคะหนูไม่ไหวแล้วจำเยอะเหลือเกิน นะคะ มันต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะ ถ้าใครฟังไม่ไม่ทันนะคะ แนะนำให้ย้อนกลับไปได้นะคะ แต่ว่าลองอ่านหนังสืออีกทีนึงก็ได้มันแล้วแต่การเรียนรู้ของของแล้วแต่แต่ละคนนะคะ บางคนเรียนรู้ได้จากการอ่านหนังสือ บางคนเรียนรู้ได้จากการดูคลิป หรือบางคนเรียนรู้ได้จากการย่อยข้อมูลมาแล้วของครูนะคะ โอเค ทีนี้มาดูงานของเรา งานของป .สี่ ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูมีรูป Solar System หรือระบบสุริยะจักรวาลมาให้นะ แล้วหนูก็มีหน้าที่แค่ ดูว่า เอ๊ะ ตัว D dog เนี่ยค่ะ ตัว D dog ตัวเนี้ย มันเรียกว่าอะไรนะครูโมเป็นคนใจดีค่ะ เฉลยให้ก็ได้ D dog คือ ดวงอาทิตย์ บางคนบอกครูค่ะอันนั้นหนูก็รู้ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ เพราะครูจงใจเฉลยเฉพาะอันที่หนูรู้ไง หนูจะได้ไปหาคำตอบมาให้คุณครูนะคะ ถ้าง่ายมันก็ไม่เรียกว่าการบ้านนะคะ อ่ะแล้วหนูก็ดูค่ะ A คืออะไรนะ เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ ฟังไม่ทันย้อนคลิปกลับไปดูอีกทีนึงนะคะ B คืออะไร C คืออะไร ใบตรงนี้ค่ะ ตัว G มันไม่ใช่ดาวเคราะห์นะคะ แต่มันลอยอยู่ระหว่างดาวอะไรกับอะไรก็ไม่รู้นะ มันลอยกันเป็นแพ นะคะ อ่ะบางคนเพิ่งรู้แหละ เพิ่งพูดไปเนี่ยไม่นานมานี้เอง สุดท้ายค่ะ ตัว F อันนี้หลายคนจะงงครูคะสรุปแล้วไอ้ตัว F มันคืออะไรคะ มันมีทั้งดาวหาง มันมีทั้งดาวตก หรือมันคือฝนดาวตกคะ แยกดีๆนะ ดาวหาง คือสิ่งที่มันไม่ได้พุ่งเข้าหาโลกใช่ไหมคะ มันลอย มันมีหางนะ นี่ไงมันมีหาง ถ้ามันมีหางเนี่ย ไม่ใช่สะเก็ดดาวแน่นอน เพราะสะเก็ดดาวคือหินธรรมดา แสดงว่ามีหางเนี่ย มันต้องเป็นดาวหาง ไม่ก็ดาวตกแน่ๆเลย ประเด็นคือมันคืออันไหน ดาวหางคือสิ่งที่ไม่ได้พุ่งเข้าหาโลกนะคะ มันพุ่งไปที่อื่นในอวกาศ แต่ถ้าดาวตกเนี่ย มันจะพุ่งเข้าหาโลก อุ้ยนี่เกือบเฉลยแล้วนะเนี่ย สรุปมาให้ครูนะคะ ว่าตัว F มันคืออะไรกันแน่นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนกันต่อเกี่ยวกับคุณสมบัติของดาวแต่ละดาวนะคะ ว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์มันมีคุณสมบัติยังไงนะ ดาวพุธมีคุณสมบัติยังไงนะ ใบนิดหนึ่งจริงๆแล้วค่ะ ในความเชื่อของกรีกนะคะ เขาจะมีเทพเจ้าประจำดาว ดวงอาทิตย์เทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย นอกเหนือจากบทเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะ เล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าประจำดาวตามความเชื่อแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ พอแค่นี้นะคะ ไปทำการบ้านได้เลย ขอบคุณค่ะ